สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 26 กรกฎาคม 2567 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางวิ่งบนเลขวิ่ง 2 ตัว ใบนี้มาพร้อมกับเลขชุดนะครับ ข้อมูลของแอดกรมเกตนุช สูตรคำนวณเลขวิ่งของอาจารย์ได้ 9 กับ 6 นะครับ เลขชุดที่ติด 9 ของอาจารย์ก็จะมี 92 93 95 96 ชุดที่ติด 6 มี 62 63 64 แล้วก็ 68 ทุกท่าน ตามนี้นะครับ ใบนี้ข้อมูลบน ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลล่างนะครับ สูตรคำนวณเลขวิ่งของอาจารย์ได้ 5 กับ 9 เลขชุดที่ติด 5 ก็จะมี 52 53 65 75 ชุดที่ติด 9 มี 92 97 95 แล้วก็ 96 นะครับ แนวทางของอาจารย์ทุกท่าน ข้อมูลบนแล้วก็ข้อมูลล่าง ต่อมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นบนล่างเลขเด่นตัวเดียวของแอดตูนักคำนวณ สูตรของอาจารย์คำนวณได้เลข 6 ทุกท่านมาลุ้นกัน 6 จะไปบนหรือว่าจะลงล่าง วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านบนนะครับ 1/8/67 แนวทางของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 4 ตัว ของ Apple ทุกท่านงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข 3 3 ก็เข้า100กับ 10 นะครับหวยออก 336 สถิติ 9 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดบางงวดก็มา 2 ตัวนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายอาจารย์ใจดีให้มาแล้วทุกท่าน เด่นบนของอาจารย์ 1/8/67 คำนวณได้ 0268 นะครับ 0268 มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลเด่นล่าง เด่นล่างของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับ มีเลข 2 ทุกท่านหวยออก 21 3 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้ 1579 ทุกท่านงวดใหม่ ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ เด่นบนแล้วก็เด่นล่างของ Apple ต่อมาจะเป็นข้อมูลสูตรหลักร้อยของแอสกาย เลขเด่น4ตัวของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ คำนวณได้2 3 4 6 2 3ก็เข้าหลักร้อยนะครับหวยออก3 3 6งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดทุกท่านอาจารย์คำนวณได้0124นะครับ0124ชมชอบก็แคปหน้าจอไปนะครับไม่ชอบใจก็ผ่าน ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดมหาโชคเป็นข้อมูลหน่วยบน กับสนล่างนะครับ สูตรหน่วยบนของอาจารย์อยู่ด้านบนได้8กับ9นะครับเด่นไปที่เลข8ตัวรองก็คือเลข9ด้านล่างเป็นข้อมูลล่างนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข9ทุกท่านเด่นไปที่ตำแหน่งหลัก10นะครับ ส่วนตำแหน่งหลักหน่วยเป็นตัวรองนะครับ แนวทางของแอดมหาโชคครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางผีเสื้อเทวดาให้โชค เป็นข้อมูลเด่น10บนงวดที่ผ่านมาปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์นั้นหลุดทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ไม่มีเลข3 3งวดหลังสุด เข้า2หลุด1นะครับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย 1/8/67 สูตรคำนวณเด่น10บนของอาจารย์ได้01378ทุกท่าน เด่น10บน ได้01378งวดประจำวันที่ 1/8/67 แนวทางของผีเสื้อเทวดาให้โชค ต่อมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของผีเสื้อเทวดาให้โชคใบนี้เป็นข้อมูล10ล่างเลขเด่น3ตัว สูตรคำนวณของอาจารย์ได้024ทุกท่าน024ต่อมาจะเป็นแนวทาง10หน่วย เลขเด่น2ตัวของแอสโซยุนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้8กับ0ทุกท่าน8กับ0งวดประจำวันที่1สิงหาคมนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสนล่างเลขเด่น3ตัวสูตรนี้ ของอาจารย์คำนวณได้239ทุกท่าน239วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ1สิงหาคม ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปทุกท่าน ถ้าไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านนะครับ เป็นเพียงสูตรคำนวณ ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกตัวไหน ยังอยู่กันที่แนวทางของแอสโซยุนะครับใบนี้เป็นข้อมูลชุด2ตัวล่าง สูตรคำนวณงวดใหม่ของอาจารย์อยู่ในส่วนตรงนี้ทุกท่าน ขออนุญาตขยายเต็มเลยนะครับ งวดใหม่ ล็อกนี้ครับ แถวบนคุณผู้ชมแถวบนมีการลบนะครับ ตัวเลขอาจจะไม่ชัด แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็น 12 13 14 18 แล้วก็ 11 นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ตามนี้ทุกท่านใบนี้เป็นข้อมูลล่าง ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลบนล่างนะครับ ใบนี้ งวดใหม่ก็อยู่ล็อกนี้นะครับ ล็อกนี้ทุกท่านงวดใหม่ งวดที่ผ่านมา 16 กคล็อกนี้ ไปต่อครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางสนนะครับ เป็นแนวทางสน ตามนี้ทุกท่านคู่โต๊ดนะครับงวดที่ผ่านมาก็คือล็อกฝั่งทางซ้าย ล็อกใหม่ก็คือ ล็อกนี้นะครับงวดใหม่ ใครตามใครชอบสูตรนี้ของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปดึงชุดเด่นเอา ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดลูกหลวงพ่อโสธรนะครับ สูตรงวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุด ตรงนี้ทุกท่าน 3 6 8 7 4 มัดรวมกันก็ได้ตามที่เห็นเลยนะครับ มี 3 8 3 7 3 4 6 8 6 7 6 4 ตรงนี้มี 36 กับ 24 นะครับ เป็นอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ทุกท่าน ด้านล่างเป็นข้อมูลชุด 3 ตัวนะครับ อาจารย์ให้มาก็มี 4 3 7 กับ 8 3 7 แนวทางแอดลูกหลวงพ่อโสธรนะครับ ต่อมาใบนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นข้อมูลล่างนะครับ ข้อมูลล่างงวดก่อนรูปแบบนี้ผมไม่ได้ลงให้ แนวทางของอาจารย์นั้นมี 21 งวดใหม่ได้ 701 895 นะครับ มัดรวมได้ทั้งหมด 6 ชุดนะครับ ที่อาจารย์ให้มาก็มี 19 79 15 80 90 แล้วก็ 78 ในส่วน ชุดดับของอาจารย์นั้นได้ 05 กับ 50 ครับ ชอบก็แคปหน้าจอไปทุกท่านไม่ชอบก็ผ่าน ต่อมาจะเป็นแนวทาง 10 ล่างแอดมิวนะครับ เลขเด่น 4 ตัวของอาจารย์ได้ 0594 0594 ถัดมาจะเป็นแนวทางหน่วยล่างทดลองสูตรเลขเด่น 4 ตัวของแอดมังกรเมลัย สูตรคำนวณของอาจารย์อยู่ด้านล่างสูตรได้ 8024 ทุกท่าน 8024 งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์นั้นมีเลข 1 ถัดมาก็จะเป็นแนวทาง10ล่างคู่คี่ของแอดน้ำพุนะครับรูปแบบนี้งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้ สูตรคำนวณของอาจารย์งวดก่อนได้เลขคู่ก็มีเลข2นะครับ งวดใหม่ได้เลข คู่ทุกท่านก็คือ02468นะครับ02468อาจารย์ดูเหมือนว่าจุดไปที่เลข0นะครับคุณผู้ชม ตามนี้10ล่างคู่คี่ ต่อมาจะเป็นแนวทาง10ล่างของแอด pimmy นะครับงวดก่อนมีเลข2ทุกท่านหวยออก21งวดใหม่อยู่ด้านบนนะครับคำนวณได้01345627มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางหลักหน่วยหลักหน่วยล่างของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับมีเลข1งวดใหม่ได้0234578 1นะครับ จับมัดรวมกันดูทุกท่าน10 01345627หน่วย0234578 1ต่อมาจะเป็นแนวทางคู่โต๊ดสอนอของแอดกัปตัน2สูตรของอาจารย์มัดรวมกัน ได้ทั้งหมด4คู่นะครับมี76 70 16แล้วก็10ถัดมาจะเป็นแนวทางปักเทียนชัยนะครับ เด่นล่างของอาจารย์งวดก่อนมีเลข2ทุกท่านที่เข้า หวยออก21งวดใหม่สูตรของอาจารย์คำนวณได้14578นะครับ14578ตัวเด่นของอาจารย์ได้578ทุกท่าน ใครรอ มารับไปครับเด่นล่างปักเทียนชัย ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลของแอดชวโรจน์นะครับมัดรวมกันกับแนวทางของอาจารย์วันชัยทุกท่าน สูตรก็อยู่ด้านบนนะครับ ไล่เรียงดูได้ตามที่เห็นทุกท่านมีทั้งแต้มด้วย แต้มของอาจารย์วันชัยแล้วก็แต้มเดินดีนะครับ ด้านล่างเป็นข้อมูลจับชุด2ตัวทุกท่านก็จะมีชุดที่อาจารย์ตัดทิ้งไปให้แล้วบางส่วน ตรงนี้อาจารย์บอกว่าเหลือ5ชุดตรงนะครับก็คือแถบสีเหลือง ตรงนี้ทุกท่านมี21 25 35 07แล้วก็08 21 25 35 07แล้วก็08ทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ